ร่วมกันซึ่งเมนูในวันนี้ก็คือ food for house อาหารฝรั่งเลยเหรอคะฟูดแปลว่าอาหารฟอร์แปลว่าพื้นาส์แปลว่าบ้านรวมกันคืออาหารพื้นบ้านอแกหน่อไม้สดจิ้มน้ำพริกกระปิแต่คุณครูบอกว่าหน่อไม้พวกนี้จะต้องต้มให้สุกก่อน10นาทีถึงจะกินได้นะคะ

กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกเอาไว้ว่าในหน่อไม้มีสารไซยาไนต์ผสมอยู่ตามธรรมชาตินะครับถ้าเราได้รับสารนี้เข้าไปมากๆนะครับาำให้เรานะครับมึนงงสีสัะหายใจผิดปกติปวดหัวนะครับอาจจะถึงขั้นสลบไปแล้วก็ตายได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลอเตนเย็นเตเย็นโอ้โหน้ำลาย นายเจิดยังไม่ตายแต่แค่หลับไปเท่านั้นเมื่อคืนพรเอิญดูบอลกับผมดึกเกินไปหน่อยอวันหน้าวันหลังนะถ้าเราทานหน่อไม้นะครับอย่าลืมต้องต้มในน้ําเดือดไม่ต่ำกว่า10นาที<อ>นะครับเพื่อให้สารไซยาไนด์เนี่ยมันลดน้อยลงแล้วเราก็จะบริโภคอย่างปลอดภัยไปเือะผมด้วยนะไงเือนผมด้วยนะ สนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข